เวลาตีห้าครึ่ง เสียงไก่ขันแว่วมาแต่ไกล สำหรับคนที่ห่างบ้านไปนานอย่างบัว หรือนางสาวสโรชา อัครเกียรติไพบูลย์ ธิดาสาวของบ้านหลังนี้ เธอชอบเสียงไก่ขัน เวลาที่มันขันรับกันไปมา ประสานเสียงกันเพราะมากๆ แต่บางคนก็อาจจะรำคาญ หญิงสาวไม่ชอบไก่ตัวเป็นๆ ไม่ชอบขนไก่ รวมถึงไม่ชอบนกและขนของมันด้วย แต่เธอชอบทานไก่ ยิ่งไก่ทอดร้านดัง เธอยิ่งชอบมากๆ เสียงเจ้าสีนินกับเจ้ามังกรหายใจฟืดฟาด ดังมาจากคอกม้าหลังบ้าน หญิงสาวคิดว่ามันคงรู้ว่าเธอกลับบ้านแน่ๆ เดี๋ยวต้องออกไปทักทายเจ้าสีนินกับเจ้ามังกรสักหน่อยแล้วล่ะ สีนินคือม้าเพศผู้ ตัวสีดำสนิท ม้าตัวโปรดของเธอ ส่วนเจ้ามังกร สีน้ำตาลเข้มเป็นม้าของน้องชายเธอ มันอยู่กับเธอมาตั้งแต่หญิงสาวเรียนมัธยมต้น และมันยอมให้เธอกับน้อง เท่านั้นที่ขึ้นหลังของมันได้ แม้แต่พ่อกับแม่ มันก็ไม่ยอมให้ขึ้นหลัง รอหน่อยนะเจ้าสีนิน ฉันขอกินข้าวฝีมือแม่ก่อน เดี๋ยวจะลงไปทักทาย เธออยากจะพาเจ้าสีนินออกไปเที่ยวที่ไร่ อยากออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ หลังจากที่ไม่ได้กลับบ้านมานานมากๆ ห้องนอนของเธออยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของบ้าน ตรงข้ามกับห้องพ่อแม่ และติดสวนหลังบ้าน หลังจากช่วงเช้าไปแล้ว ห้องของเธอจึงเงียบสงบมากๆ ถัดจากห้องของเธอไปอีกสองห้องก็เป็นห้องรับแขก บ้านสโรชาอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย ล้อมรอบด้วยภูเขาและป่าไม้ อากาศจึงค่อนข้างที่จะเย็นสบาย หน้าร้อนก็ร้อนไม่มาก กลางวันร้อน กลางคืนเย็น บ้านหลังนี้เมื่อสมัยก่อนที่เธอกับน้องชายยังไม่ได้ไปเรียนที่กรุงเทพ อาศัยอยู่ด้วยกันสี่คน นายอาทิตย์บิดา นางจันทรามารดา ตัวเธอ นายองอาจหรือบุตร น้องชายเธอ หลังจากที่เธอกับน้องไปเรียนที่กรุงเทพ พ่อกับแม่ก็อยู่กันลำพังสองคน พ่อกับแม่เธอซื้อคอนโดให้ตั้งแต่เธอสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ที่กรุงเทพ เธอเรียนจบทำงานก็พักที่คอนโดเรื่อยมา น้องชายเธอสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ ก็ไปอยู่ด้วยกัน มือเรียวยาวค่อยๆโผล่ออกมาจากผ้าห่ม เพื่อควานหานาฬิกาปลุก ด้วยความเคยชินเหมือนตอนที่อยู่คอนโด คลำซ้ายคลำขวาก็หานาฬิกาปลุกไม่เจอ จนต้องนอนนิ่งๆใต้ผ้าห่มสักพัก ได้กลิ่นสะอาดมาจากผ้าห่มลายสก๊อตฟ้าขาว กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มของเด็กอ่อน หอมแดดมาก หมอนก็หอม ปลอกหมอนลายเดียวกันกับผ้านวม หอมชื่นใจมากๆ ปกติแม่จะไม่ค่อยใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม นางจันทราซักแล้วก็จะตากแดดเลย ต่างจังหวัดแบบนี้แดดดี แต่แม่รู้ว่าเธอจะกลับบ้าน นางก็เตรียมซักเครื่องนอน ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มกลิ่นหอมอ่อนๆให้ รอลูกสาว แม่รู้ว่าบัวชอบกลิ่นนี้ ชอบเครื่องนอนเซตนี้ ต่างกับน้องชาย ตาบุตรชอบสีชมพู ซึ่งมันก็ไม่แปลก น้องชายเธอเป็นเด็กเรียบร้อย เป็นผู้ชายเต็มตัว แรกๆก็พากันขำ น้องชายเธอบอกว่า จะขำทำไม ที่พี่บัวยังชอบสีฟ้าเลย ซึ่งส่วนมาก ผู้ชายชอบ สีฟ้า เออ ก็จริงอย่างที่น้องชายเธอพูดแหละ ใจเธออยากนอนต่อ อยากจะตื่นสักประมาณเจ็ดโมงเช้า แต่ก็ตัดสินใจดีดตัวขึ้น พับผ้าห่ม จัดหมอนให้เข้าที่ คลุมทับด้วยผ้าผืนใหญ่อีกที บ้านหลังนี้แทบไม่ต้องเปิดแอร์เลย อากาศเย็นธรรมชาติมากๆ หญิงสาวยังคิดว่าแม่มาเปิดแอร์ให้เธอตอนไหน เพราะเมื่อคืนอากาศเย็น มากๆ เหมือนกับนอนเปิดแอร์ แต่พอตื่นมาก็รู้สึกว่า ความเย็นทำให้สดชื่นมากกว่าเย็นจากแอร์ เก็บที่นอนคลุมเตียงเสร็จ หญิงสาวก็ลุกไปเปิดหน้าต่าง กลิ่นข้าวใหม่หอมโชยขึ้นมาถึงห้องนอนเลย หอมจัง เมื่อคืนน้ำค้างคงลงหนักมากแน่ๆ เช้าถึงได้สดชื่นขนาดนี้ ไปหาแม่ดีกว่า และเธอก็ลงไปข้างล่าง ตรงไปที่ห้องครัว เช้านี้แม่ทำกับข้าวอะไร เธอนึกอยากช่วยแม่ทำกับข้าวบ้าง หญิงสาวพอทำอาหารง่ายๆได้หลายอย่าง แต่จะให้มานั่งทำกับข้าวเช้า กลางวันเย็น สามเวลาเธอก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะ สามเวลาขอทำแค่เวลาเดียวก็พอเหอะ หอมข้าวใหม่จังเลยค่ะแม่ หญิงสาวตะโกนพร้อมวิ่งลงบันไดจากชั้นบนลงมาหานางจันทราผู้เป็นแม่ที่ห้องครัว เบาๆลูก เดี๋ยวได้ตกบันไดก่อนได้กินข้าวเช้าหรอก เสียงแม่เอ็ดเอา ครัวบ้านเธอทำแยกออกมาจากตัวบ้าน ก่อปูนขึ้น และมีไม้ระแนงต่อขึ้นไปจนถึงหลังคา มีทั้งเตาถ่านและแก๊ส วันไหนที่แม่อยากใช้ฟืน ก็มีเตาฟืนอยู่ด้านนอกครัว ห่างออกไปไม่มาก ที่ต้องตั้งเตาฟืนห่างออกไป เพราะแม่ไม่อยากให้ควันเข้าบ้าน เตาถ่านทำอาหารอร่อยจริง แต่เวลาที่ลอยเข้ามาในบ้าน ติดเสื้อผ้าที่แขวนไว้ กลิ่นจะติดเสื้อดีมากๆ แม่ยิ้มกว้างอวดฟันสวย ฟันแม่เรียงกันเป็นระเบียบ ไม่ต้องดัดฟันเลย สโรชาได้แม่ ฟันสวยเรียงเป็นระเบียบ ไม่ต้องตัด ไม่ต้องดัดเลย พวกอาอาเพื่อนของพ่อ บอกว่าเวลาแม่ยิ้มแล้วสวย แต่แม่ไม่ค่อยยิ้ม เพื่อนแม่บอกว่าเวลาแม่ยิ้ม คล้ายดาราหญิงหนังฝรั่งคนหนึ่ง ชื่อ ชื่อดังเลยแหละ เวลาเขายิ้มปากกว้างๆ สวยมาก บัวก็คิดแบบนั้น แม่ของเธอถึงแม้ว่าปีนี้นางจะอายุห้าสิบสี่แล้ว แต่คงเขาความสวยอยู่มาก แม้จะอายุน้อยกว่าพ่อถึงสี่ปี แต่ว่าบัวก็คิดว่ากำลังดี ทำไมตื่นเช้าจังลูก นอนบ้านเราไม่ต้องรีบหรอก ตื่นเวลาไหนก็ได้ ไม่มีใครว่าหนูเลย พักผ่อนให้พอ นอนให้เต็มที่ไปเลย นางจันทา ถามลูกสาวด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ทีแรกก็ว่าจะนอนต่อค่ะแม่ บัวยังคิดว่า บัวนอนอยู่ที่คอนโดเสียอีกค่ะ แต่ได้ยินเสียงไก่ขัน ถึงรู้สึกตัวว่าอยู่บ้านเรา นานๆกลับบ้าน บัวจะพลาดอากาศสดชื่นสดชื่นแบบนี้ได้ยังไงล่ะคะแม่ ว่าแต่พ่อลงสวนแล้วเหรอคะ หญิงสาวถามมารดาหลังจากมองหานายอาทิตย์ผู้เป็นบิดาไม่เจอ จ้ะ ลงไปสักพักแล้วลูก ไปให้อาหารปลา อาหารไก่ สักเจ็ดโมงกว่าๆก็ขึ้นมาแล้วล่ะ หนูไม่อาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยก่อนแล้วลูก แล้วค่อยลงมาก็ได้ ไม่ต้องรีบหรอก อยู่บ้านเราสบายสบาย ไม่หรอกค่ะแม่ บัวจะช่วยแม่ทำกับข้าวก่อน วันนี้มีแกงส้มเหรอคะ เดี๋ยวบัวช่วยแม่ทอดปลาเค็มนะคะ เมนูนี้อยากกินมานานแล้ว ใครทำก็ไม่เหมือนแม่ทำ แกงส้มหน่อไม้ดองใส่ไก่ ใช้พริกแกงใต้ กินกับปลาแดดเดียว หรือปลาเค็มก็ได้ ผักสดจากสวนเยอะๆแบบนี้ วิเศษที่สุดเลยค่ะแม่ เอาจริงเหรอ แม่ถามบัวไม่เหนื่อยนะลูก เสียงของแม่เอื้ออาทรเสียเหลือเกิน ไหวค่ะแม่ เมื่อคืนบัวนอนเต็มตื่นมากๆ พลังมาเยอะเลย แล้วก็เริ่มหิวข้าวแล้วด้วยค่ะ อางั้นก็ได้ งั้นบัวช่วยทอดปลา เสร็จแล้วก็แกะกระเทียมล้างพริก เตรียมมะนาวพริกสด แม่จะทำน้ำพริกกะปิ วันนี้มีแกงส้มหน่อไม้ดอง น้ำพริกกะปิ ชะอมทอด คั่วกลิ้งหมู ต้มหมูชมวง แค่นี้ก็น่าจะพอนะ จริงๆแล้วแม่อยากทำมัสมั่นอีกอย่าง แต่เคี่ยวนาน กลัวว่าจะช้า ไว้พรุ่งนี้ค่อยทำนะลูก นางจันทาพูด พลางมองหน้าลูกสาวเป็นเชิงขอความเห็น อุ้ย แม่ขาแค่นี้ก็เยอะแล้วค่ะแม่ กินได้หลายเวลาเลย ค่อยทำวันหลังก็ได้ค่ะ ตาบุตรไม่อยู่ ไม่ต้องทำก็ได้ ไว้น้องมาแม่ค่อยทำให้น้องกินนะคะ น้องชายของเธอชอบแกงมัสมั่นมาก ถึงขนาดเวลากลับบ้าน แม่เธอต้องทำใส่ถุงไปไว้ให้ทานที่คอนโด ทำทีก็หลายมื้อ น้องชายเธอก็อุ่นกินก่อนที่เขาจะไปมหาวิทยาลัย อ้าว งั้นก็ได้ ลูกไปทอดปลาเถอะ เดี๋ยวได้ชะอมมา บัวจะได้เด็ดชะอมให้แม่ด้วย บัวบัว มารับชะอมทีลูก เสียงนายอาทิตย์เรียกลูกสาว พ่อวางไว้ที่ฝาโอ่งนะ พ่อขอไปอาบน้ำก่อน เสียงพ่อดังมาจากทางหลังบ้าน ได้ค่ะพ่อ เดี๋ยวบัวไปหยิบเองค่ะ พ่อไปอาบน้ำเลย เสร็จแล้วรีบลงมานะคะพ่อ จริงๆแล้ว เธอไม่ชอบเด็ดชะอมเลย เพราะว่ามันชอบมีหนอนตัวเล็กติดมาด้วย ไหนจะหนามของมันอีก แต่เวลาที่ทำเป็นอาหารโคตรอร่อย แถมหอมอีกด้วย นางจันทราเคยเล่าให้ฟังว่า แม่ลูกอ่อนบางคนจะแพ้จะแพ้กลิ่นชะอม กินไม่ได้เลย ได้กลิ่นจะเวียนหัวชวนอาเจียน แต่นางจันทรากับหอม ตอนเลี้ยงหญิงสาว นางกินไข่เจียวชะอม ชะอมต้มเค็ม ทานได้ทุกมื้อกินได้ทุกมื้อ ไม่เห็นแพ้อะไรเลย แม้ วันนี้พ่อต้องเติมข้าวอีกแน่ๆเลย มื้อนี้มีแต่ของอร่อย นายอาทิตย์พูดขึ้น หลังจากทุกคนพร้อมกันที่โต๊ะอาหาร พร้อมกับเอื้อมมือมาลูบหัวลูกสาว กินเยอะๆนะลูก นานๆได้กลับบ้านมากินกับข้าวฝีมือแม่ แม่ขออยากโชว์ฝีมือทำอาหารให้ลูกกินเต็มทีแล้ว มีแต่พ่อกับอาชาติที่ได้กินทุกวัน แต่พ่อไม่เคยเบื่อเลยนะ เพราะว่าแม่ขอทำอะไรก็อร่อยทุกอย่าง นายอาทิตย์พูดชมภรรยาแล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุข ค่ะพ่อ บัวก็ตั้งใจจะมาเพิ่มน้ำหนักที่บ้านนี่ล่ะค่ะ บัวรู้สึกว่าอยู่คอนโดบัวขาดสารอาหารมาก หญิงสาวพูดพลางตักข้าวใส่จานให้พ่อและแม่ จริงๆ หุ่นบัวแบบนี้ก็เหมาะเป็นนางแบบเลยนะลูก นางจันทราพูดขึ้น ไม่เอาค่ะแม่ บัวอยากมีน้ำเมือนี้มีเนื้อกว่านี้สักหน่อยค่ะ บัวไม่อยากเป็นนางแบบ นางจันทรายิ้มตามคำพูดของลูก จริงๆ นางก็ไม่อยากให้ลูกสาวผอมไปมากกว่านี้ สโรชาสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สำหรับผู้หญิงไทยเราก็ถือว่าสูงทีเดียว ทั้งครอบครัวนางกลายเป็นคนเตี้ยสุด นางสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้า สามีของนางนายอาทิตย์สูงหนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วนลูกชายสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า จะว่าไปแล้วก็สูงกันทั้งบ้าน เมื่อสมัยสโรชาเรียนมัธยม เริ่มสูงขึ้นสูงขึ้น นางกังวล ห่วงว่าสโรชาจะมีแฟนเตี้ย ผู้ชายเตี้ย ผู้หญิงสูง ยืนคู่กัน นางมองว่าไม่เหมาะเลย นางก็คิดของนางไปตามประสา แต่เมื่อเวลาผ่านไป นางจันทราก็เริ่มปลง ถ้าวาสนาลูกสาวนางจะได้สามีเตี้ย แต่เป็นคนดี ดูแลลูกสาวนาง ครอบครัวลูกนางมีความสุข แค่นี้ก็พอแล้วสำหรับคนเป็นแม่ ส่วนลูกชายนางไม่ห่วง เพราะเขาสูงมาก ผู้ชายสูง อะไรก็ดีไปหมด จะได้แฟนเตี้ยหรือสูงก็ดูดี ผู้หญิงไทยเราคงไม่สูงมากกว่าลูกชายนางแน่นอน นางจันทราคิด แต่กว่าจะถึงเวลาที่นางจะได้ลูกเขย ลูกสะใภ้ก็คงอีกนาน เพราะป่านนี้ก็ยังไม่มีวี่แววเลยว่าลูกสาวนาง จะเจอเนื้อคู่ ลูกสาวนางโลกส่วนตัวสูง ไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆ เธอกับสามีก็ไม่ได้เร่งรัดอะไร ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ